ตำนานความเป็นมาของอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร กล่าวขานกันว่ามีนายพรานได้เดินทางมาสำรวจเส้นทางเพื่อไปสร้างเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย วันหนึ่ง ขณะที่กำลังพักแรม นายพรานได้พบกระต่ายมีขนสีทอง สวยงามมากอยู่บริเวณหน้าถ้ำแห่งหนึ่ง และได้หายเข้าไปในถ้ำ ต่อมานายพรานจึงได้ไปกราบบังคมทูลพระร่วงให้รับทราบ และขออาสาจับกระต่ายตัวดังกล่าว และได้ใช้ความพยายามที่จะจับตั้งหลายครั้ง แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จึงตัดสินใจสร้างบ้านถาวรขึ้นบริเวณหน้าถ้ำเพื่อรอจับกระต่าย และหลายปีต่อมาจึงมีผู้อพยพมาอยู่เพิ่มขึ้น จนกลายเป็นหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านพรานกระต่าย ซึ่งต่อมาได้รับสถาปนาเป็นอำเภอครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด